ตอนที่สามร้อยเก้าสิบรักกันจนผมขาว เจียงโม่หานจมดิ่งสู่ความคิดอีกครั้งในชาติก่อนคฤหาสน์หกแขนงก็จัดงานแข่งขันกวีขึ้นเช่นกันทว่าไม่ใช่ในเวลานี้แต่เป็นหลังจบการสอบเยเวียนซื่อต่างหากแต่เพราะคดีทุจริตจึงทำให้บัณฑิตส่วนใหญ่ไม่มีอารมณ์มาเข้าร่วมงานและหนึ่งในนั้นก็คือตัวเขา พูดกันว่างานแข่งขันกวีดำเนินไปอย่างไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ อีกทั้งไม่ได้มีบทกวีที่ดีเลิศปรากฏขึ้นด้วย ท้ายที่สุดจึงเร่งปิดงานโดยเร็วเจ้าของคฤหาสน์หกแขนงก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยโฉมหน้าหลังกลับชาติมาเกิดใหม่ก็เหมือนจะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปแต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปอย่างไรความตั้งใจที่เขาจะปกป้องคนข้างกายก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หลังฟังสิ่งที่หลินเว่ยเว่ยคาดเดาแล้วเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มอาจจะใช่ ปัจจุบันนี้ภาคเหนือเป็นดินแดนแห่งมังกรในหมู่มวลมนุษย์หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้นก็คือความโกลาหลของสงคราม ตอนนั้นภาคเหนือถูกกองทัพใหญ่ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันและหมินอ๋องควบคุมไว้แล้วกองทัพในภาคเหนือถูกฝึกมาอย่างเข้มงวดพวกเขารักแผ่นดินและปกป้องราษฎรยิ่งชีพในเวลานั้นแดนเหนือจึงกลายเป็นสถานที่เดียวซึ่งสามารถสงบเงียบท่ามกลางภัยสงครามอาจเพราะสาเหตุนี้จึงทำให้เจ้าของคฤหาสน์หกแขนงมาตั้งรกรากที่เมืองจงโจวกระมัง หลินเว่ยเว่ยพยักหน้าบ้านเราทั้งสองบ้านก็น่าจะย้ายมาเพราะสาเหตุนี้ด้วยหนีจากภาคใต้มาอยู่ที่ชือลีโกใช่หรือไม่พอลองคิดดูแล้วพ่อข้ากับน้าเฝิงก็มีสายตาเฉียบคมดีจริงๆชือลีโกมีทั้งภูเขาและแม่น้ำสภาพแวดล้อมเงียบสงบเป็นสถานที่ดีในการตั้งรกราก รอให้ผ่านไปอีกหลายสิบปีรอให้เจ้าเกษียณแล้วเรากลับมาอยู่ที่ชือลีโกกันเถิดได้ขึ้นเขาทุกวันเพื่อสูดรับอากาศบริสุทธิ์ดีต่อสุขภาพกายและใจที่สุด เกษียณน่าจะหมายถึงลงจากตำแหน่งกระมังแท้จริงสถานที่ที่เด็กน้อยเคยอยู่ก็เรียกการออกจากงานราชการว่าเกษียณเด็กคนนี้คิดไปไกลเหมือนกัน ทว่าการรอให้พวกเขาแก่จนผมขาวหมดศีรษะแล้วมาสร้างบ้านอยู่บนเนินเขาเล็กๆเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดปลูกผักและคอยพึ่งพาภูเขาที่อยู่โดยรอบมองเด็กในหมู่บ้านเก็บไพไม้ใกล้ป่าแหลกของป่าก็ถือว่าผ่อนคลายดีเหมือนกันนี่คงเป็นความรู้สึกของการรักกันจนผมขาวใช่หรือไม่ ถือได้ว่าคฤหาสน์หกแขนงมีขนาดใหญ่มากแต่น่าเสียดายที่เพิ่งเข้าสู่ต้นฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นภาคเหนือยังไม่ค่อยมีกลิ่นอายของฤดูใบไม้ผลิสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าจึงมีให้เห็นน้อยมากทว่ามองจากศาลาภูเขาหินจำลองและสะพานแล้วทุกย่างก้าวของคฤหาสน์แห่งนี้ถือได้ว่าเต็มไปด้วยทิวทัศน์ธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้อย่างแยบยลพอสมควร งานแข่งขันกวีถูกจัดขึ้นที่สวนดอกเหมยมีหมู่มวลดอกเหมยช่วยสร้างบรรยากาศการตกแต่งค่อนข้างทันสมัยในอากาศยังมีกลิ่นหอมของดอกเหมยจางๆถ้าไม่มีลมหนาวของแดนเหนือก็จะเป็นสถานที่ใช้ในการจัดงานแข่งขันกวีได้ดีมาก แต่สำหรับหลินเว่ยเว่ยแล้วการนั่งตากลมกลางแจ้งเกรงว่าด้วยร่างกายอันอ่อนแอของเหล่าบัณฑิตพอจบงานแล้วพวกเขาไม่ต้องน้ำมูกไหลเป็นทางเลยหรือ งานแข่งขันกวีถูกจัดขึ้นตามประเพณีโบราณแต่ละคนแยกนั่งคนละโต๊ะโชคดีที่ยังเตรียมผ้านวมเนื้อหนาไว้ให้รองก้นว้าวแถมยังมีพรมผืนใหญ่อันแสนหรูหราของทางตะวันตกอีกด้วย หลินเว่ยเว่ยกับเจียงโม่หานเลือกโต๊ะที่อยู่ติดกัน นางยกโต๊ะสี่เหลี่ยมขนาดเล็กขึ้นมาแล้วขยับเข้าไปวางติดกับโต๊ะของคู่มั่นผ้านวมผืนหนาก็ถูกวางซ้อนกัน นางภาคภูมิใจในร่างกายอันแข็งแกร่งของตนจึงเป็นธรรมดาที่จะนั่งทำตัวเป็นม่านกั้นลมให้บัณฑิตน้อย เจียงโม่หานถลึงตาใส่นางขณะที่กำลังจะเปลี่ยนที่นั่งกันก็เห็นชายร่างสูงใหญ่กว่าเขาประมาณสองเท่าเข้ามานั่งข้างเด็กน้อยเสียก่อนท่าทางของชายคนนั้นไม่คล้ายบัณฑิตแต่เหมือนลูกศิษย์ของคนขายเนื้อมากกว่าแม้ที่ข้างๆจะเหลืออยู่แค่น้อยนิดทว่าด้วยขนาดตัวของบัณฑิตคนนั้นก็เปรียบเสมือนกำแพงสูงใหญ่มันช่วยกันลมหนาวให้ทั้งสองคนได้จนมิด สรุปว่าตอนนี้ไม่ต้องสลับที่นั่งแล้วเจียงโม่หานสังเกตเห็นสิ่งที่นางจะสื่อผ่านทางแววตาแต้มรอยยิ้มของนาง บัณฑิตตัวใหญ่คนนั้นก็เหมือนจะสังเกตเห็นสายตาของเจียงโม่หานเขาจึงหันมามองพอเห็นบุคลิกของเจียงโม่หานแล้วเขาก็เผยแววตาประหลาดใจปนชื่นชมออกมาเล็กน้อย ท้ายที่สุดก็พยักหน้าเป็นมารยาทมาทางนี้เจียงโม่หานเองก็ยิ้มตอบ ยามที่โต๊ะมีคนนั่งจนเกือบเต็มแล้วชายวัยกลางคนรูปงามในสายตาของหลินเว่ยเว่ยหรือก็คือเจ้าของคฤหาสน์หกแขนงก็ออกมาปรากฏตัวเขาคลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยนและแนะนำตัวข้าเป็นเจ้านายของคฤหาสน์หกแขนงแห่งนี้มีนามว่าเสียนหยุนจูฉือ ต่อจากนั้นเขาก็พูดลากยาวไปพักหนึ่งหลินเว่ยเว่ยเดาว่าเขากำลังขอบคุณในการมาเยือนของเหล่าบัณฑิตและหวังว่าจะแสดงความสามารถในการแข่งขันกวีครั้งนี้อย่างเต็มที่ช้าก่อนเห็นได้ชัดว่าแค่คำพูดไม่กี่ประโยคก็เริ่มงานได้แล้วเหตุใดต้องพูดพล่ามเป็นนานสองนานลีลา ทุกโต๊ะจะมีขนมให้สองจานด้านข้างยังมีเตาไฟขนาดเล็กตั้งอยู่น่าจะเอาไว้ใช้ต้มน้ำชงชากระมังอากาศหนาวเกินไปหมึกจึงฝนยากกว่าเดิมและยังคืนรูปได้ง่ายด้วยดังนั้นบัณฑิตทางภาคเหนือต้องทรมานในการสอบเซียนซื่อของเดือนสองนี้เหลือเกิน